ก็ถือว่ารัฐบาลจะเดินหน้าไม่มีการถอยหลังแล้วสำหรับเรื่องการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ก็ยังมีคำถามมากมาย แล้วก็เกิดความไม่มั่นใจในหมู่ของคนในรัฐบาลเองว่า ไม่รู้ว่าจะถึงครึ่งหนึ่งหรือเปล่าสำหรับคนที่จะออกมาใช้สิทธิ์ ทีนี้ เท่าที่คุณโอภาสวิเคราะห์ดูเนี่ย คิดว่าความเป็นไปได้ที่ จะมีคนออกมาใช้สิทธิ์ถึงครึ่งเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็รัฐบาลเขาจะมีวิธีการยังไงที่จะทำให้คนออกมาใช้สิทธิ์เยอะ
ครับครับก็สืบเนื่องมาจากที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะคุณทักษิณเขาก็วิดีโอลิงก์มายังเวทีคนเสื้อแดง
ๆอืมโบนันซ่า
ที่โบนันซ่าเขาใหญ่
ค่ะ
เขาพูดถึงเรื่องประชามตินี่นะครับบอกว่าโอ้ยคนเป็นห่วงกันมากว่า คนออกมาใช้เสียงยังไม่ถึง ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านเสียง แต่สำหรับเขาแล้วเนี่ยผ่านการเลือกตั้งมาหลายครั้งแล้วไม่เรื่องไม่ใช่เป็นเรื่องน่าห่วงเป็นเรื่องหมูหมู
อืม
ก็ทำให้คนคิดว่าเอ๊ะจะมีวิธีการยังไงเพราะว่าว่ากันไปแล้วประชามติว่ากันตามเนื้อผ้าจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
อย่างสมัยที่คมช.ในปี ห้าสิบ ทำประชามติสมัยนั้นไม่มีบรรยากาศการต่อต้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญมากเหมือนครั้งนี้เพราะเพิ่งผ่านบรรยากาศของการปฏิวัติมาใหม่ๆแล้วก็ใช้กลไกอำนาจรัฐทุกอย่างแล้วก็ยังผ่านครึ่งมาแค่นิดหน่อยคือได้
อืม ค่ะ
ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
คือมีคนมาออกเสียงเนี่ยยี่สิบห้าล้านคนจากทั้งหมดผู้มีสิทธิ์สี่สิบห้าล้านคน
ค่ะ อืม
ครับทีนี้ก็พอคุณทักษิณบอกหมูหมูเนี่ยก็ลองมาดูสิครับว่าจะใช้วิธียังไงซึ่งวิธีหนึ่งที่คนคิดว่าตามสไตล์ที่คุณทักษิณถนัดก็คือการใช้วิธีประชานิยม
อืม เอาประชานิยมมาช่วยทำให้คนออกมาใช้สิทธิ์เยอะๆในการทำประชามติ
ใช่ครับก็อย่างวันเดียวกันนั่นเองแหละครับพอบอกว่าหมูหมูปั๊บก็ขายไอเดียกองทุนใหม่เลย
อืม
เป็นบอกว่าเป็นสวัสดิการให้กับหมู่บ้านและตำบล
ค่ะ
ตลอด ยี่สิบ ปีเป็นรายได้ส่งให้หมู่บ้านตำบล
ค่ะ
ซึ่งซึ่งนี่มันมากกว่า
อืม
กองทุนหมู่บ้านหรือโครงการ เอส เอ็ม แอล อีกนะครับเพราะว่านั่นเป็นการให้กู้ยืมแต่นี่เป็นการน่าจะเป็นการให้ฟรีเลยเพราะเป็นสวัสดิการ
ค่ะ ให้กู้ยืม คือคือเรื่องนี้ที่ฉันพยายามถามคุณภูมิธรรมเหมือนกันว่าให้ช่วยอธิบายหน่อยว่ากองทุนสวัสดิการที่คุณทักษิณพูดเนี่ย มันคืออะไรยังไง มันคือการให้เงินฟรีหรือเปล่า คุณภูมิธรรมก็ หัวเราะ ฮือๆ แล้วก็บอกว่าคือ คือเป็นโครงการที่ทางเพื่อไทยกำลังทำอยู่ ก็ ก็บอกว่าอย่างนั้น แต่ตอนนี้รายละเอียดยังไม่ชัดเจน ยังไม่รู้ว่าจะเป็นการให้เงินในรูปแบบไหนอะไรยังไง แต่ก็สามารถมองได้ใช่ไหมคะว่าโครงการนี้อาจจะมาเป็นโครงการที่ ออกมาในช่วง ที่อาจจะมีการทำประชามติ
ก็คือซื้อใจประชาชนให้ชื่นชอบรัฐบาลแล้วก็จะได้ออกมากันอย่างล้นหลามเพื่อที่จะ
อืม
เอามาใช้สิทธิ์มากๆจะได้ผ่าน ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านเสียงได้
เพราะว่าก็รู้แหละว่าอนาคตของรัฐบาลก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วย
ครับ
ก็เป็นหนทางที่จะช่วยรัฐบาล ทีนี้นอกจากเรื่องที่คุณทักษิณพูดที่โบนันซ่าเมื่อวันก่อนเรื่องกองทุนสวัสดิการตำบลหรือหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
มีประชานิยมอันอื่นที่คิดว่าจะเป็นหนทางที่จะมาช่วยรัฐบาลได้ไหมคะ
ตัวอย่างก็เช่นเมื่อเร็วๆนี้รัฐบาลก็มีเรื่องการปรับโครงสร้างภาษีรายได้
อืม
บุคคลธรรมดาเนี่ยครับก็คือลดช่องว่างระหว่างคนรวยคนจน
อืม
ก็คือทำให้ให้เท่าเทียมกันนะครับก็คืออัตราสูงสุดเนี่ยก็จะ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ลดมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเป็นต้นอะไรแบบนี้นี่ยังไม่รวมถึงโครงการรถคันแรกซึ่งให้สิทธิ์ว่าคนที่
ค่ะ
ซื้อรถเป็นคันแรกของตัวเองเนี่ยก็สามารถที่ก็สามารถที่จะมาเคลมขอภาษีคืนได้
อืม ตอนนี้นี่แบบ ยอดขายรถพุ่ง
ครับตอนนี้ยอดที่มาแจ้งขอคืนแล้วเนี่ยสิ้นปีนี้คาดว่าจะถึง หนึ่งจุดสอง ล้านคัน
อืม
ถึงขนาดนั้นนะฮะแล้วก็
ซึ่งก็กังวลกันอยู่ว่า เอ๊ะ ปีหน้า จะผ่อนกันได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ต่อไปจะมีการคืนรถเยอะหรือเปล่า อันนั้นก็เป็นคำถามตามมาค่ะ
ครับอีกอันนึงก็มีบ้านหลังแรกบ้านหลังแรกนี่ก็รัฐบาลก็เป็นประชานิยมอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือ เพื่อมันลดค่าใช้จ่ายหมายว่าเราซื้อบ้านหรือซื้อห้องพักที่อยู่อาศัยเนี่ยก็สามารถที่เอาค่าใช้จ่ายส่วนนี้มาลดหย่อนขอลดหย่อนภาษีได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอันนี้ก็คือประชานิยมของทางรัฐบาลแล้วก็อันล่าสุดที่คุณทักษิณประกาศมา แต่ก็ต้องติดตามดูค่ะว่าสุดท้ายแล้วนโยบายประชานิยมของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ที่ มีภาพมีเงาของคุณทักษิณทาบอยู่เนี่ย จะใช้ได้ผลหรือเปล่าในการทำประชามติค่ะ